อุ๊งอิ๊ง
ชินวัตรอะฮะ
เป็นใครอ่ะ
มันเป็นการแบบเอา generation ใหม่มากดดันท่านนายกไหมฮะว่า
ก็คนละพรรคก็คนละพรรคไป
มาเล่นการเมืองแล้วเป็นไงบ้าง
ใครนะ
อุ๊งอิ๊ง
ชินวัตรอะฮะ
เป็นใครอ่ะเป็นใครเหรอ
ลูกเขา
ก็ไปว่ากันมา
มันเป็นการแบบเอา generation ใหม่มากดดันท่านนายกไหมฮะว่า อืม
ก็คนละพรรคก็คนละพรรคไป
อ่า
ระวัง
อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับว่าลุงตู่ตอนนี้ก็มันก็หลายเรื่องนะ นะนะครับไม่รู้จะอะไรยังไงเนี่ย นะไปไหนมาไหนไม่รู้พวกวางยาหรือเปล่า ตอนหลังนี่รู้สึกจะโดนวางยาบ่อยนะ นะ ลูกน้องก็บอกว่า นายครับนายครับ นะอ่าเดี๋ยวลิซ่าจะมาเข้าดาวที่ภูเก็ตครับพอสักพักก็บอกว่าลิซ่าไม่มาแล้วเอาหน้าแหกอีก เนี่ย หลายๆคนตั้งคำถามว่าลูกน้องวางยาลุงตู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เราเริ่มหมดสภาพแล้วเราจะกลายเป็นผู้นำขาลอยหรือเปล่าคือนะในพรรคก็ลุงป้อมก็ดูแลลุงป้อมก็คนละขั้วกับลุงตู่ นะธรรมนัสก็ลูกน้องลุงป้อม วันๆก็คอยทำโพลสำรวจดูไอ้คนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะถึงเวลาเกิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดไม่ยกมือให้กูทำไงวะเนี่ย ผมว่าลุงตู่แกเครียดนะปัญหาไหนปัญหาภายในพรรคปัญหาสามปอยพวกเดียวกันเนี่ยจะมาหักหลังกันหรือเปล่าวะคราวที่แล้วจะเล่นกูทีแล้ว กูปลดไปยังดีนะกูปลดออกปลดทันก่อน คราวหลังกูจะปลดก็ปลดไม่ได้แล้วครับพี่ป้อมบอกว่าถ้าถ้าทะเลาะกันนะกูออกนะอืมอ่านะครับตอนนี้ปัญหาลุงตู่แกก็หนักนะอืมคิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้ ถ้าถามผมส่วนตัวรัฐบาลก็บริหารมานานพอสมควรแล้วน่าจะประกาศยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ความเห็นส่วนตัวนะ แต่ไม่เป็นไรรัฐบาลอยากจะอยู่ต่อไปก็อยู่ไปเถอะครับ แต่ตอนนี้นะหัวจะขมำแล้ว นี่บางคนบอกเลือกก้าวไกลครับก้าวไกลก็เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ นะคนรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็เลือกก้าวไกลอ่ะพูดตรงเลยว่ากันนะ โดยเฉพาะคนที่ดูโซเชียลเนี่ย นะ นายพิธาก็ท้าทายเลยนะครับบอกอุ๊งอิ๊งไม่เป็นไรมาชนกันเลยเขาไม่กลัวนะครับ นะเพราะว่าพิธาก็ถือคนรุ่นใหม่ก็เจอกับอุ๊งอิ๊ง ก็ว่ากันไป ดูกันต่อไปนะแต่ผมเชื่อนะครับสมัยหน้าในก้าวไกลจะมาแรง นะครับดีไม่ดีจะแรงกว่าเพื่อไทยเพื่อไทยนี่มันนะคนที่มาจะเป็นผู้นำพรรคนี่มันเคยมาทำอะไรให้กับประเทศชาติหรือเปล่าอันนี้ต้องดูด้วยนะ นะเราจะดูว่าจะเอาหัวหน้าคนไหนแล้วหัวหน้าคนนั้นเอ่อเป็นหัวหน้าที่มีอำนาจจริงไหมหรือเป็นแค่หุ่นเชิด ถ้าเป็นแค่หุ่นเชิดมันก็อะไร อ่ามันก็ไม่น่าเชื่อถือ เราอยากจะได้นายกแบบหุ่นเชิดหรือเปล่า นะครับเราก็ไม่รู้ว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะมาเป็นนายนายกจริงหรือเปล่าดูลักษณะแล้ว มันมีสติปัญญามีความรู้อะไรพอไหม เมื่อเทียบกับหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นๆหลายๆคนก็ลองดูนะ นะแต่ผมจะถามผมนะ นะครับการเลือกตั้งเนี่ยเราควรจะเลือกคนที่มีอุดมการณ์แบบชัดเจน อุดมการณ์ชัดเจนคนไหนที่ว่ามันโผล่หัวมาเฉพาะเวลาจะเลือกตั้งเนี่ย แล้วก็มามีวาทกรรมอะไรหรูหราเนี่ยอย่าไปเลือก แล้วก็พรรคการไหนที่ใช้ใช้เงินในการซื้อตัวผู้สมัคร ใช้เงินในการซื้อเสียงซื้อเสียงอะไรพวกนี้ก็อย่าไปเลือกมัน นะ นะครับพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านะก็เอาคนที่มันดูแล้วยังไง คิดว่า ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติไม่ว่าจะเพื่อไทยก้าวไกลประชาธิปัตย์พลังประชารัฐ นะครับ แล้วก็อะไรพรรคใหญ่ๆเหล่านี้ นะครับก็เลือกเอาจะเอาพรรคไหนก็ได้เพื่อไทยก้าวไกลพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เอาตามสบายครับ นะครับแต่เลือกคนดีแล้วกันผมก็ไม่รู้ใครดีไม่ดี